สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่านะครับ เป็นเรื่องที่มาจากกลุ่มของคนเลิกเล่นบาคาร่านะครับ ก็ เรื่องที่จะมาเล่าวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของการ ที่เราไปจ้างไอ้พวกที่บอกว่ารับจ้างปั่นบาคาร่านะครับ ก็นั่นแหละครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า สวัสดีครับพี่ๆ ผมมีเรื่องจะมาถามครับ ผมไปจ้างปั่นบาคาร่าเนี่ยด้วยทุน 500 แล้วมันบอกว่ามันปั่นได้ 26,000 แต่พอผมจะไปแจ้งถอนนะครับ มันกลับบอกว่า คุณต้องเสียตังค์เพิ่มอีก 5,000 บาท เป็นค่าโบนัสนะครับ ต้องเคลียร์ก่อนถึงจะถอนได้ ก็นี่แหละครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการหลอกเอาเงินของพวกรับปั่นบาคาร่านะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดคุณเนี่ยเอาเงินไปให้พวกมันเล่นนะครับ มันจะแคปรูปส่งมาให้คุณดูนะครับ ว่าตอนนี้มันเล่นแล้วมันได้ตังค์นะครับมา 1,000 2,000 5,000 10,000 อะไรพวกนี้นะครับ พอมันเอามาให้คุณนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ยตอนนี้ผมเล่นให้คุณได้ประมาณ 20,000 กว่าบาทเลยนะ อันนี้ผมสมมุตินะ แล้วก็พอมันให้คุณไปแจ้งถอนเนี่ย มันกลับจะบอกคุณว่าเนี่ยมันมีค่าดำเนินการนะที่คุณต้องจ่ายเข้ามาอีกประมาณ 1,000 2,000 3,000 ก็แล้วแต่นะครับ ว่ามันจะหลอกคุณยังไงนะครับ พอเหยื่อหลงเชื่อนะครับ คุณก็จะโอนเงินเข้าไปให้มันนะครับ ทีละพันบ้าง 2,000 บ้าง แล้วพอคุณโอนไปรอบแรกนะครับ คราวนี้คุณก็คิดว่าจะได้แล้วใช่ไหม มันก็จะมีขั้นตอนหลอกคุณไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องมีค่านู่นค่านี่มาอีกนะครับ ก็ต้องโอนอีก 500 1,000 หรือไม่ก็แล้วแต่มันจะอ้างนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเหยื่อที่หัวอ่อนหลงเชื่อนะครับ แน่นอนคุณโดนดูดเงินแน่ๆ ด้วยวิธีการนี้นะครับ ผมขอเตือนเลยนะครับ พวกที่รับจ้างปั่นบาคาร่าพวกนี้มันไม่มีอยู่จริงนะครับ มันเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับ สูตรเฮียนู้นเฮียนี้ก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ การเล่นพนันออนไลน์ตอนนี้มันอันตรายมากนะครับ อันตรายจากเว็บที่มีทุนน้อย แล้วก็เป็นพวกมิจฉาชีพมาหลอกรับปั่นบาคาร่าให้พวกคุณนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาเจอ พวกเนี้ย พวกที่รับปั่นบาคาร่านะครับ เป็นโฆษณานะครับ พวกที่มันขึ้นว่าได้รับการสนับสนุนอะไรพวกนี้แนะนำว่าให้รายงานนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ วิธีการรายงานเราจะได้รายงานตรงกันนะ นี่นะครับ ไปที่ จุด3จุดนะครับ แล้วก็เลือกรายงานโฆษณานี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกหัวข้ออันนี้นะครับ หัวข้อที่ว่าเนื้อหาที่ไม่ได้รับการอนุญาตนะครับ แล้วก็กดเรียบร้อยไปนะครับ ช่วยกันรายงานนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะได้หมดไปจากFacebook สักทีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ Facebook ผมเนี่ยเวลาดู วิดีโอหรือไม่ก็ดูเฟซไถ่เฟซไปเรื่อยก็เจอโฆษณาการพนันเยอะมากเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดเจอ พวกเว็บพนันอะไรพวกนี้นะครับ ให้กดแบบที่ผมบอกนะครับ จุด3จุดรายงานโฆษณานะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อเนื้อหาที่ไม่ได้รับการอนุญาตนะครับ ก็ฝากช่วยๆกันนะครับ สังคมนี้มันจะได้น่าอยู่ขึ้นนะครับ รู้ไหมครับช่วงนี้เยาวชน ติดการพนันเยอะขึ้น แบบทวีคูณเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโฆษณาการพนันนะครับ มันเข้าถึงเยาวชนมากขึ้นนะครับ 5 บาท 10 บาทก็สามารถโอนไปเล่นได้แล้วนะครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยากให้สังคมนี้เป็นสังคมที่ดีปลอดการพนันช่วยกันรายงานนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม